สวัสดีครับทวี ศรีมูล อี พี นี้เราก็ยังอยู่เรื่องราวเกี่ยวกับเตา F ห้า อี ที่ทำจากถังน้ำยาแอร์ ในส่วนนี้ผมจะบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับการเผาถ่านด้วยเตาเผาถ่านไร้ควัน ตอนนี้ถึงขั้นตอน การเปิดชมถ่านแล้วครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ผมก็ได้เผาไปแล้ว และทำคลิปวิดีโอบันทึกไว้เสร็จสรรพเรียบร้อย ต่อไปเช้านี้เราก็จะมาเปิดชมถ่านกันครับ หลังจากที่เปิดชมถ่านเรียบร้อยแล้ว ตอนท้ายคลิปผมก็จะคุยเรื่องราวเกี่ยวกับเตา F ห้า อี ที่ทำจากถังน้ำยาแอร์นะครับ ให้เพื่อนๆชมคลิปจนจบครับ เดี๋ยวคอยชมตอนนี้ชมถ่านกันก่อนครับ เดี๋ยวผมจะเก็บถ่านนะครับ ครับ หลังจากที่ผมเก็บถ่านแล้ว ก้นเตาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ อันนี้ถ่านเก็บได้ครับ สามกระสอบครับ แล้วก็เศษ ครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะ ยกถังคว่ำดูก้นครับ แล้วก็จะได้ดู เตา F ห้า อี ที่ทำจาก ถังน้ำยาแอร์นะครับ ช่วงนี้แหละครับ ไอ้เจ้าตัวปัญหาที่พังบ่อยๆ ก็คือเตา F ห้า อี ที่สร้างด้วยดินเหนียวหรือว่าฝาผนังปูน ฝาผนังอิฐมอญอิฐแดงครับ ตัวนี้แหละสำคัญ เวลาเราเคลื่อนย้ายถังก็จะทำทุกครั้งแบบนี้ ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้ครับ ต้องทำความสะอาดก้นถังครับ เนี่ยปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้เตาเราพังบ่อยๆ เนี่ยแล้วผมจะให้ชมข้อดีของเตา F ห้า อี ที่ทำจากถังน้ำยาแอร์ เวลาขี้เถ้าครับ เนี่ยจะกองกันอยู่นิดเดียวตามขอบนี่เองครับนี่ อันนี้คือขี้เถ้าทั้งหมดที่ผมเผาเตานี้สำเร็จครับยังไม่ได้ควักออกครับ ก็จะมีแค่นี้เอง ครับเนี่ย อันนี้คือข้อดี ครับ แล้วขี้เถ้านั้นจะหายหมดเลยครับ จะละเอียดมาก ไม่เหมือนกับเตาดินที่ผมเผาเมื่อก่อนเตาดินเผาเมื่อก่อนนี่ ทั้งเถ้าทั้งถ่านนี้จะเยอะมาก เป็นเพราะความร้อนหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบครับอันนี้ละลายไปหมดเลยครับ มีแค่นี้เองครับ การเก็บก็ง่ายครับนี่เห็นไหม เห็นไหมครับนี่ เราก็ยกขึ้นมาแบบนี้ ยกตะแกรงขึ้นมา แล้วก็กวาดออกเลยครับนี่เห็นไหม กวาดออกครับนี่ ง่ายมากเลยครับ ง่ายมากครับ แล้วก็ใช้ดีด้วยครับ แล้วข้อดีอีกครับก็คือฝาผนังเตาเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ฝาผนังจะไม่มีการชำรุดหรือเสียหายเลยก็อยู่แบบนี้ครับนี่ เมื่อก่อนไม่ได้ครับนี่แตะก็ไม่ได้ถล่มเลยครับนี่ นะครับเนี่ย ก็จะอยู่สภาพแบบนี้ เราทำงานได้สบายเห็นไหม เอาเถ้าเอาอะไรออกก็ออกทางนี้ ครับเนี่ย เดี๋ยวต่อไปเราก็มีอุปกรณ์ควัก นะครับหรือว่าใช้ทัพพีอะไรก็ตักออก ครับเนี่ยกวาดกวาดกวาดออกแล้วก็เผาได้ต่อเลยสบายมากครับ ไม่ได้ยุ่งยากหรือว่าพิถีพิถันอะไรทั้งสิ้นครับ ครับเนี่ย เผาได้ต่อเลยครับ ง่ายๆเมื่อก่อนนี้ไม่ได้เลยครับ โยกย้ายถังแต่ละครั้งนี่พังเป็นแถบๆครับ แต่ผนังเตาดีมากครับ ถ้าไม่มีอะไรไปกระทบกระเทือนนี้จะอยู่สภาพแบบ แต่ไม่ดีตรงที่ว่าเวลาเราเคลื่อนย้ายถัง เพราะว่าเราต้องเคลื่อนย้ายอยู่แล้วเพราะว่าถังเราต้องเท ฝุ่นหรือว่าขี้เถ้าออกครับ จะต้องย้ายมันจะมีปัญหาตรงนี้ อันนี้ก็เลยตัดปัญหาไปครับเกี่ยวกับถ้าเราเอา ถังน้ำยาแอร์มาทำเป็นเตา เอฟ ห้า อี แล้วก็ใช้ง่ายด้วยครับต่อไปเดี๋ยวผมก็จะอัปเดตคุณประโยชน์ไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่ผมทำความสะอาดขี้เถ้าเสร็จเรียบร้อยไม่นานครับ ไม่ถึงสองนาทีด้วยซ้ำไปครับเก็บออกแล้วเรียบร้อย ต่อไปเราก็ประกอบถังได้เลยเอาถังไปตั้งเหมือนเดิมครับ เนี่ยครับ เวลาประกอบถัง เดี๋ยวผมจะเลื่อนเห็นไหม นะครับนี่เห็นไหม เห็นริมก้นถังไหมนะครับ ก้นเตา เอฟ ห้า อี ที่ว่าทำจากถังน้ำยาแอร์นะเห็นไหม ตรงนี้ เป็นท่อแกนกลางครับ ผมก็จะดึงดึงมาครับ เนี่ย เนี่ยพอดีครับเอาแค่นี้เอาที่เดิมตามที่ผมทำคลิปไปเมื่อคราวที่แล้วครับ ก็จะอยู่ที่เดิมครับ เนี่ย เห็นไหม นะครับ ก็จะอยู่ที่เดิม มืดหน่อยนี่ ก็จะอยู่ที่เดิมแบบนี้ เนี่ย สบายมากครับแบบนี้ ผมได้วิธีนี้แหละครับดีมากเลย ครับ อีกเรื่องในชุดนี้ก็คือ ท่อแกนกลางครับเนี่ยที่ผมทำ รูแก๊สใหม่ครับก็แบบนี้ครับสลับฟันปลาเอาแค่ ด้านละสามรูก็พอครับเนี่ยหนึ่งสองสาม นะครับแบบนี้ ดีมากๆเลยครับส่วนหนึ่งก็เป็นเป็นเพราะท่อแกนกลางเหมือนกันหรือว่าท่อแก๊สของเราครับเนี่ย นะครับเห็นไหม ครับสลับกันนะครับ ด้านล่างสองด้านบนหนึ่งแล้วมาฝั่งนี้ก็ ด้านบนสอง นะครับ เนี่ย ด้านบนสอง เอ้ย เนี่ย ผมเรียกผิดหรือว่าเรียกถูก เนี่ยสองหนึ่ง แล้วก็หนึ่งสองสลับกันบนล่างบนล่างแบบนี้ครับนะ ครับเนี่ย ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะท่อแกนกลางด้วยหรือว่าท่อแก๊สครับ องค์ประกอบหลายๆอย่างครับ ทำแบบนี้ง่ายๆครับนี่ นะครับเห็นไหม นะครับ ไม่ไม่ต้องเอายาวครับเอาเอาเสมอนี่ก็พอ เนี่ย ประมาณ กี่เซนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา เครื่องมือวัดให้ดู นะครับ หนึ่งสองประมาณสามเซนติเมตรครับเห็นไหม นะครับนี่สามเซนติเมตรตัวนี้ ลองทำใช้ดูครับแล้วก็ทำแบบผมดู น่าจะโอเคครับ ครับท่านผู้ชมชมแล้วเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคลิปที่เห็นนี้ก็เป็นคลิปที่สองซึ่งเป็นการเผาครั้งที่สองผมก็จะได้ลำเลียงไม้ใส่เตาให้เต็มเตาแล้วก็จะทำคลิปเสนอท่านหรือว่าเผยแพร่ในช่องของผม ท่านผู้ชมชมแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นหรือชี้แนะติชมมาได้ ในส่วนที่ไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เพื่อจะสร้างสรรค์ผลงานสิ่งดีๆ แล้วก็จะออกนำมาเผยแพร่เพื่อจะได้เผาถ่านกันได้สะดวกสบายหรือว่าง่ายขึ้นครับ อันนี้ก็เป็นวิวัฒนาการอย่างหนึ่งที่ได้ทำขึ้นมาและดีมากครับสำหรับคลิปนี้ขอกราบสวัสดีไปก่อน สวัสดีครับ